มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวดังจังหวัดระยอง ตามเลขล้อรถหลุดมา 2 งวด ก่อนรวย 12 ล้าน งวดแรกปาดน้ำตาไปนะคะ งวดต่อมาสมหวัง เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวดังจังหวัดระยอง ตามเลขล้อรถหลุดออกมา 2 งวดแล้วค่ะ 16 พฤษภาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศ ที่หมู่ที่ 6 บ้านยางเอ็น ตำบลห้วยทับมอน อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ หลังประกาศผลรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 251309 ซึ่งมีผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบรับเงินรางวัลไป 12 ล้านบาทก็คือ นางอ้นภักดีงาม อายุ 49 ปีเจ้าของร้านข้าวขาหมู และก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นชื่อดังในพื้นที่ ที่ชาวบ้านรู้จักกันดีในชื่อของเจ๊อ้น เจ๊อ้นเองกล่าวทั้งน้ำตา ตนเองตัดสินใจซื้อเลขนี้เพราะว่าได้แรงบันดาลใจจากเหตุการณ์แปลกๆเมื่อเดือนก่อน หลานชายขับรถส่งทุเรียน แล้วล้อรถเกิดหลุดกระเด็นไปตกบนหลังคาญาติที่บ้าน ซึ่งเลขที่บ้านลงท้ายด้วย 309 ทำให้ตนรู้สึกสะดุดใจและนำเลขไปเสี่ยงโชค ในงวดต้นเดือนพฤษภาคมแต่กลับไม่ถูกรางวัล แต่ยังไม่ละความพยายามตนจึงตามมาซื้องวดนี้ โชคดีถูกรางวัลใหญ่ 2 ใบเต็มๆค่ะ หลังทราบข่าวชาวบ้านญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูง มาแสดงความยินดีแน่นร้านนะคะ บรรยากาศอบอวลไปด้วยความยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ โดยนางอ้นได้ลงบันทึกประจำวันที่สภ.เขาชะเมาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเงินรางวัลวางแผนจะนำไปแบ่งให้คนในครอบครัวใช้หนี้สิน และทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ